หลงก็ใส่ให้แกเลยที่
เออ
ไม่
ไม่ก็ไม่เคยได้เข้ามา
ไม่ที่ที่อยู่ในกระเป๋านะที่อยู่ในกระเป๋าครับ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเอองงเหมือน
ว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องชินโจมาเจอท่าน
กันเนี่ย นี่เสื้ออะไร
นายปอพอเพียงครับ
อืม
สวัสดีครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับ
ตอนนี้มียอดอ่า subscribe แสนกว่าแล้วได้โล่แล้วครับครับคุณนายตุ๊กครับ คุณนายท่านประหลัดนะครับ
ดื่มกาแฟดำกันนะครับ
ครับวันนี้มาเพราะว่า
ครับ
อ่ามา มาธุระงานสีดำแถวนี้ก็เลยแวะมาหานะครับก็
ครับ
ท่านก็เป็นประหลัดมนชัยเตือนคุณทศนะครับเจ้าของ YouTube นายปอพอเพียงครับ
ขับรถเก่งกันทุกคนเลยนะลูก
นี
ครับ
เนี่ยห่นูเอาเข้ามาได้
ครับ
ฝีมือ
จนขนาดนี้น่ะ
ท่านสารวัตรล้มหวนนะครับ
ลูกหลานเธอนั่นแหละลูกเธอเนี่ย
นะครับ
มันญี่ปุ่นใช่ไหม
มันจริงเขาไปปลูกตัวไหนครับฝีมือเขาหรือฝีมือทำให้สุก
ฝีมืออบ
อืม
ฝีมือโอ
อ่า
ใช่ไหมอบเอาใช่ไหม
ฝีมือซื้อ
โอ้โห
ซื้อเป็น
อบเอา เออ
เออ
ซื้อแล้วอร่อย
อ๋อ
ซื้อ
นี่คุณนายตุ๊กนะครับอันนี้
นี่แม่อยู่ บ้านบ้านพ่อเนี่ย
อันนี้คุณนายตุ๊ก
ดื่มกาแฟกันครับ ดื่มกาแฟกัน
แยกแล้วนะบ้านแม่กับบ้านพ่อ
อืม
อันนี้ตากล้องครับตากล้องประจำช่องน่ารักมาก
ครับ
เออ
อืม
สวยเหมือนเดิมครับตั้งแต่สมัยอยู่
นี่ไง หนูตื่นแล้วใช่ไหม
อ่าแต่ก่อนก็นะครับ อยู่แถวแถวอ่า
เออแม่อยู่ใส่แม่ไม่ถึง
อ่าเฟดนะครับตรงข้ามโรงพักสภซอยเล็กๆนั่นมาครับนะครับ
ตอนเช้านอน
สมัยก่อนอยู่เฟดตรงนั้นนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่เบสอินครับซอยเบสอินสำโรงเหนือนะครับแล้วก็ ไปเป็นประหลัดอยู่บางฉลงบางพีก็ไปนั่นนะครับซอยธนสิทธิ์ครับ เราก็ไปเยี่ยมครับซอยธนสิทธิ์ก็ไปเปิดร้านขายหนังสือทุกวันนี้ท่านอยู่ที่ไหนครับเป็นประหลัดอยู่ที่ไหนครับ
อ่าตำบลกุดพิมาน
ครับ
อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
เรียนอยู่นี่เลย
ครับ
อืม
อืม
ก็อันนี้เป็น
อืมกาแฟดำหอม
ช่องดังแล้ว
หอมอร่อย
แล้วผมไปเจออาจารย์อาจารย์หนูเนาะอยู่โคราชก็บอกว่า จะเลี้ยงปลายังไงอาจารย์หนูบอกนี่ดูนี่ดิ
ไอ้ มันจะเหมือนกาแฟสดเลย
นี่การเลี้ยงต้องหมักฟางเงี้ย
มอคคาน่าโก
ปลาปลาจะได้กินแล้วเอาอะไรผสมไปทำเป็นคอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอสุดท้ายแล้วก็โอ้ยนี่เพื่อนผมเองครับท่านท่านอาจารย์หนู
อืม
อาจารย์หนูอยู่โคราชนะ
แบบโดมอ่ะ
อ่ะชนแก้วหน่อยครับ
พ่อมอคคาน่าโกเนี่ยมันไม่เปรี้ยวไง
อ๋อชนแก้วชนแก้ว
มัน
อืม
ไม่เปรี้ยวอืม
อืม
อันนี้ยายกินดีสุดเหมือนกาแฟสด
จริงๆผมไม่ นี่คนโคราชคุยโคราชกันแล้วครับ
มอกมอคคาน่า
โก
โก
อืม เรากินแต่เขาช่องเนาะ
อืม
ลองเปลี่ยนมั่งครับ
เออมันจะเปรี้ยวอืมอันนี้มันจะเหมือนกัน
อืม อันนี้ไม่เปรี้ยว
แต่จริงๆแล้วนะครับผมจะบอกว่า
เข้มดี
อืม
กาแฟ
อันนี้ช้อนครึ่ง
อืม
กาแฟนะครับ
ปกติถ้าแบบถ้าครึ่งแก้วปีระมาณช้อน
ที่ม บางท่านบอกมาพูดดีอย่างงู้นดีอย่างนี้นะครับท่านเลิกได้เลิกครับ
อืมเพราะผมโดนแล้วใช่ไหม
เลิกไม่ได้ค่ะเลิกไม่ได้
อืม
เบาหวานเนี่ย
เลิกไม่ได้ใช่
อืม
โดยเฉพาะแล้วอย่างคุณ
เหมือนกันเดะเลยเลิกไม่ได้
คุณแม่ชินโจไม่ค่อยสบายด้วยครับตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นยาเสพติด
อืม
เป็นยาเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายอนุกูลเศษหนึ่งส่วนร้อยของยาบ้าครับต่อต่อเม็ด
อืม
อืม
แต่ถ้าเราสะสมในร่างกายเยอะๆมันมันมีทำให้เราแบบ แต่มันไปคือร่างกายอะครับนอนอิ่มแล้ว
ไป
เพิ่งตื่นนอนมา
บ้านเลยไหมเนี่ย
คือพักผ่อนอิ่มแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
เราตื่นมาเรามากระตุ้นในหัวใจทำงานกลัว กลัวมันซึมเราปล่อยให้มันซึมไป แต่นี่เรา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 ติดแล้วอะครับ
อืม
แต่หลายหลายขั้นหลายหลายคนไม่รู้พอไม่รู้ก็ ตื่นเช้ามาเพิ่งตื่นคือกาแฟนี่เหมาะสำหรับว่าร่างกายไม่ทำงานแล้ว บางคน กินเป็นแล้วหัวใจมันบีบก็จะกินไม่ได้เลยแต่จริงๆเลิกได้เลิกครับกาแฟจริงๆ
อืม
อันนี้แต่ว่าเลิกไม่ได้ก็กินครับ
<laughs> โอเค
แต่ว่าเลิกไม่ได้
พูดมาทั้งหมดก็คือ
เลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้อ่า
กินได้แต่ผมเบาแล้วครับ
ครับ ครับ
บางวันผมไม่กินเลย
แต่ก็กาแฟดำก็ยังดีกว่า พวกกาแฟที่เติมน้ำตาลนะ
น้ำตาลนี่เลิกได้เลิกครับ
ครับ
น้ำตาลไม่ให้กินเลย
น้ำตาลต้องไม่เตะเลยครับเบาหวานแล้วต่อให้เป็นชีวิตประจำวัน จะโอเคก็ไม่ควรกินน้ำตาลเลย
ครับ
เพราะน้ำตาลเนี่ยเนี่ยไปก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันเป็นคาร์โบไฮเดรตนี่ครับ ตัวเดียวกันหมดน้ำตาลเนี่ย คือกินอาหารเนี่ยถ้า อร่อยแล้ว
กัดกินเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องไปปรุงครับ
แยกหรอก
น้ำตาลนี่งดได้งดเลย
หวานไหม
หวาน
เครื่องปรุงทุกอย่างตอนนี้ ตอนนี้ สังเกตพ่อครัวแม่ครัวที่ชิมอาหารเนี่ยไต
ถ้าขาย ในห้างโล ร้อยสองร้อยอัน
ไต
อืม
นี้โลสี่สิบห้าบาท
พังหมดครับ
ใครปลูกกันไหน
ตลาดนัด
อืม
อืมมาแค่วันเสาร์
อ่านี้เรื่องมันเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ
อืม
มันเนี่ยที่เขากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันไทยอ่ะ
อืม
ทำไมถุงหนึ่งยี่สิบบาท
เออ
ใช่
มันญี่ปุ่นทำไมขีดหนึ่ง
หัวละร้อยกว่านะ
ขีดหนึ่ง
ที่เราซื้อในห้างน่ะ
ขีดหนึ่งมันเป็นมันเกือบร้อยมันเพราะอะไรอ่ะญี่ปุ่นกับคนไทยที่มันไอ้มันญี่ปุ่นกับมันไทยทำไมราคามันทั้งที่ผมกินไปมันก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
ไม
อืม่
อืม
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนคุณนาย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน confirm
ตุ๊กขยายความนี้ confirm ได้
ใช่ มันมันญี่ปุ่นมันอร่อยกว่า
มันเป็นไง อ่าเพราะอะไร
อืม เพราะมันมาจากญี่ปุ่น
มันมาจากญี่ปุ่น
อืม
<laughs> ไม่เขาปลูกแล้วก็คือสายพันธุ์มันต่างกัน
นะ อ๋อ
พอแล้วรี
อันนี้หัวหนึ่งไงลองชิมที่มันหวานทุกหัวไหม
กินข้าวไม่ได้
หวานหวาน ชิมไปสองหัวแล้วหวาน
เป็นไงคุณนายตุ๊กอร่อยไหม
นี่แหละ
อร่อยมาก
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
หวานมันหวาน
ครับ อันนี้
อืม
อันนี้ อันนี้ท่านปลัดก็
แต่มันญี่ปุ่นมาปลูกบ้านเราอ่ะมันก็ไม่อร่อยนะลี่
ท่านปลัดตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวไปท่านปลัดทำ
ท่านใดจะมาสนใจของหนูยังไง
อืม อืม
อ่ะท่านท่านเดี๋ยวท่านปลัดแนะนำตัวหน่อยช่องทำช่องอะไรยังไงครับ
อะไรของแกวะกลับหัวกลับหางแล้วเนี่ย
อ๋อ มีสามช่องครับติดตาม
ครับ
พี่พยายามจะดึงออกมันออกไม่ออก
ได้ YouTube ช่องนายปอพอ
ครับ
พยายามแล้วมัน
เพียง
โอเค
ไม่ออก
YouTube ช่องนายปอพระเครื่อง
ครับ
เฟซ